สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ปริศนาธรรม พื้นที่ที่เราจะนำเรื่องราวลี้ลับ ตำนานที่ถูกลืม และประวัติศาสตร์ที่ซ่อนเร้น มาไขรหัสด้วยกุญแจแห่งพุทธธรรม วันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังย้อนเวลากลับไปนับพันปี สู่ดินแดนทางตอนเหนือของสยามประเทศ อาณาจักรที่เคยรุ่งเรืองสุดขีด แต่กลับสาบสูญไปจากแผนที่โลกเพียงชั่วข้ามคืน นั่นคือตำนานแห่งโยนกนาคพันธุ์ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเมืองทั้งเมืองที่มีผู้คนนับแสน มีกำแพงสูงตระหง่าน ถึงได้จมหายลงไปกลายเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ได้ มีอะไรซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำอันเงียบสงบนั้น เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในยุคสมัยของพระเจ้ามหาชัยชนะ กษัตริย์ผู้ครองเมืองโยนกนาคพันธุ์วันนั้นท้องฟ้ามืดครึ้มผิดปกติ บรรยากาศในเมืองเงียบสงัดจนน่าขนลุก ชาวบ้านต่างพากันจับกลุ่มคุยถึงลางบอกเหตุบางอย่าง ที่ริมแม่น้ำกก ปรากฏร่างของสัตว์ประหลาดสีขาวเผือกขนาดมหึมา ติดข่ายของชาวประมง มันคือปลาไหลเผือก ที่มีลำตัวยาวเท่าต้นตาล และมีดวงตาสีแดงฉานดั่งเลือด ชาวเมืองต่างตื่นเต้นกับลาภปากตรงหน้า โดยหารู้ไม่ว่า นี่คือบททดสอบแรกของหายนะ ความโลภเริ่มเข้าครอบงำจิตใจผู้คน พวกเขาไม่มองว่านี่คือสิ่งมีชีวิตร่วมโลก หรืออาจเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อ แต่มองเห็นเป็นเพียงก้อนเนื้อที่จะมาปรนเปรอความอยากความหิวโหยในรสสัมผัสทำให้สติปัญญาดับวูบลง นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของโมหะ หรือความหลงผิด ที่ปิดบังความจริงไม่ให้เราเห็นอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามา ปริศนาธรรมในตอนนี้คือ เมื่อกิเลสบังตา มนุษย์มักจะกล้าทำลายสิ่งที่ตนไม่ควรแตะต้อง และนั่นคือก้าวแรกสู่ความวิบัติ ปลาไหลเผือกตัวนั้นคืออะไรกันแน่ และชะตากรรมของชาวเมืองจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามต่อไปครับ
หลังจากที่ชาวเมืองโยนกนาคพันธุ์จับปลาไหลเผือกยักษ์ตัวนั้นได้ ข่าวการค้นพบแพร่กระจายไปทั่วเมือง ราวกับไฟลามทุ่ง เสียงกลองเฉลิมฉลองดังอึกทึก พระเจ้ามหาชัยชนะทรงมีรับสั่งให้แล่เนื้อปลาไหลตัวนั้น แจกจ่ายให้กับชาวเมืองทุกคนอย่างทั่วถึง ทุกครัวเรือนต่างได้รับส่วนแบ่งเนื้อปลาสีขาวนวลกลิ่นหอมหวนชวนลิ้มลอง แต่คุณผู้ฟังครับ ภายใต้บรรยากาศแห่งความรื่นเริงนั้น กลับมีความเย็นเยือกแฝงอยู่ ในขณะที่ทุกคนกำลังเพลิดเพลินกับการบริโภคเนื้อปลา มีหญิงชราแม่ม่ายคนหนึ่ง นามว่าแม่บัวเขียว นางเป็นคนเดียวในเมืองที่ไม่ได้รับส่วนแบ่งเนื้อปลานั้น ชาวบ้านต่างพากันรังเกียจและลืมเลือนนาง ทิ้งให้นางอยู่ในกระท่อมเก่าๆท้ายเมืองเพียงลำพัง แต่นั่นกลับกลายเป็นโชคชะตาที่พลิกผัน เพราะในค่ำคืนนั้นเอง ชายแปลกหน้าผู้หนึ่งได้มาปรากฏกายที่หน้ากระท่อมของนาง พร้อมกับคำเตือนด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่า ยายจ๋า คืนนี้หากได้ยินเสียงฟ้าร้องแผ่นดินสะเทือน จงอย่าออกจากบ้าน แต่จงรีบขึ้นไปบนที่สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่คือภาพสะท้อนของอคติและการแบ่งแยกในสังคมมนุษย์ การที่แม่บัวเขียวถูกละเลย กลับกลายเป็นการรักษาศีลโดยไม่ได้ตั้งใจ เพราะนางไม่ได้มีส่วนร่วมในการเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ปริศนาธรรมข้อนี้ชี้ให้เห็นว่า บางครั้งการที่เราไม่ได้รับสิ่งที่คนอื่นแย่งชิงกัน อาจเป็นพรประเสริฐที่สุด การไม่ร่วมวงไพบูลย์ในบาปกรรม คือเกราะคุ้มกันภัยที่ดีที่สุด ค่ำคืนแห่งการพิพากษากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ความมืดมิดเข้าปกคลุมเมืองโยนกนาคพันธุ์ บรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมหายใจ ทันใดนั้น แผ่นดินก็เริ่มสั่นไหวเบาๆ เหมือนเป็นการเตือนครั้งสุดท้าย แต่ชาวเมืองที่อิ่มหนำสำราญและเมามาย ต่างหลับไหลอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว เสียงครืนครานดังสนั่นหวั่นไหวมาจากใต้พื้นดิน ราวกับพญานาคราชกำลังบิดกายด้วยความเจ็บปวด ครั้งที่หนึ่งแผ่นดินไหวสะเทือนเลื่อนลั่น ครั้งที่สองอาคารบ้านเรือนเริ่มแตกร้าว และครั้งที่สามเสียงระเบิดกึกก้องกัปนาทดังขึ้น ผืนดินที่เคยรองรับเมืองทั้งเมือง ยุบตัวลงอย่างรวดเร็ว น้ำจากแม่น้ำกกและแม่น้ำโขงไหลบ่าเข้ามาเติมเต็มหลุมยักษ์นั้น เสียงกรีดร้องด้วยความบาดกลัวดังระงมไปทั่ว แต่ก็ถูกกลบด้วยเสียงเกรี้ยวกราดของสายน้ำ ภาพที่เห็นคือความโกลาหล ความมั่งคั่ง ทรัพย์สมบัติ และยศถาบรรดาศักดิ์ไม่สามารถช่วยใครได้เลยในวินาทีนั้น ทุกชีวิตดิ้นรนตะเกียกตะกายหนีความตาย นี่คือสัจธรรมของอนิจจัง หรือความไม่เที่ยงแท้ สิ่งที่เราคิดว่ามั่นคงแข็งแรงที่สุด อย่างแผ่นดินที่เราเหยียบยืนอยู่ ก็สามารถพังทลายลงได้ในพริบตา เมื่อกรรมวิบากมาถึง ไม่มีกำแพงใดต้านทานได้ เมืองโยนกนาคพันธุ์กำลังจะกลายเป็นเพียงตำนานใต้บาดาลในอีกไม่กี่อึดใจ
รุ่งเช้ามาเยือน พร้อมกับแสงอาทิตย์ที่สาดส่องลงมายังผืนน้ำอันเวิ้งว้างกว้างใหญ่ เมืองโยนกนาคพันธุ์ที่เคยรุ่งเรือง บัดนี้หายไปสิ้น เหลือเพียงผืนน้ำสุดลูกหูลูกตาที่ชาวบ้านเรียกขานกันต่อมาว่า เวียงหนองหล่ม แต่ท่ามกลางความสูญเสียนั้น กลับมีเกาะเล็กๆ แห่งหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่กลางน้ำ นั่นคือพื้นที่เรือนของแม่บัวเขียว หญิงชราผู้ถูกลืม เกาะแห่งนี้กลายเป็นหลักฐานเดียวที่ยืนยันว่าเมืองนี้เคยมีอยู่จริง ชาวบ้านเรียกที่นี่ว่าเกาะแม่ไม้ คุณผู้ฟังครับ ลองจินตนาการถึงความรู้สึกของแม่บัวเขียว นางมองดูผืนน้ำที่กลืนกินเพื่อนบ้านและบ้านเมืองของนางไปด้วยความสะเทือนใจ ทำไมคนนับแสนต้องตาย แต่หญิงชราไร้ค่าคนหนึ่งถึงรอด นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลของกรรมที่จัดสรรอย่างยุติธรรม การรอดชีวิตของแม่บัวเขียว ไม่ใช่เพราะปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติเพียงอย่างเดียว แต่เพราะนางไม่ได้มีส่วนร่วมในกรรมร่วมของชาวเมือง ที่เบียดเบียนชีวิตศักดิ์สิทธิ์ด้วยความโลภ ปริศนาธรรมในตอนนี้สอนให้เรารู้ว่า การมีชีวิตอยู่อย่างมีสติและไม่เบียดเบียน แม้จะดูต้อยต่ำในสายตาชาวโลก แต่กลับเป็นผู้ที่ยืนหยัดอยู่ได้เมื่อภัยพิบัติมาถึง กรรมดีคือกำแพงแก้วที่มองไม่เห็น แต่แข็งแกร่งที่สุดครับ
จากตำนานเรื่องเล่า เรามาลองสวมแว่นตาของนักประวัติศาสตร์ และนักธรณีวิทยากันบ้างครับ เรื่องราวของเมืองโยนกนาคพันธุ์ไม่ได้มีอยู่แค่ในนิทานพื้นบ้าน แต่นักโบราณคดีได้ค้นพบซากอิฐซากปูน และพระพุทธรูปโบราณ จมอยู่ใต้หนองน้ำขนาดใหญ่ ในเขตอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายจริง ๆ ในมุมมองของปริศนาธรรม หรือประวัติศาสตร์ที่ถูกซ่อนเร้น เหตุการณ์นี้สอดคล้องกับบันทึกทางธรณีวิทยา เกี่ยวกับรอยเลื่อนของเปลือกโลกที่มีพลังในภาคเหนือ การยุบตัวของแผ่นดินอาจเกิดขึ้นได้จากแผ่นดินไหวรุนแรงทำให้เมืองที่ตั้งอยู่บนชั้นดินอ่อน ยุบตัวลงไปกลายเป็นแอ่งกระทะ และน้ำก็ไหลเข้ามาท่วม แต่ทำไมตำนานถึงต้องผูกโยงเรื่องนี้เข้ากับพญานาคและการกินปลาไหลเผือกเล่า บรรพบุรุษของเราอาจต้องการส่งผ่านคำเตือนผ่านเรื่องเล่าที่น่ากลัว เพื่อให้ลูกหลานเกรงกลัวต่อการทำบาป และให้เคารพธรรมชาติ การทำลายสัญลักษณ์แห่งความศักดิ์สิทธิ์ ก็คือการทำลายสมดุลของธรรมชาติ เมื่อมนุษย์ล่วงละเมิดธรรมชาติ ธรรมชาติก็จะเอาคืนอย่างสาสม นี่คือประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้บันทึกด้วยตัวอักษร แต่บันทึกด้วยจิตวิญญาณและความกลัวเพื่อเตือนสติคนรุ่นหลังครับ
เรามักจะได้ยินคำถามเสมอว่า ทำไมคนดีๆ ต้องมาตายพร้อมกับคนเลวในภัยพิบัติ กรณีเมืองโยนกนาคพันธุ์ก็เช่นกัน เด็กเล็กๆ หรือคนที่ไม่รู้เรื่องราวต้องจบชีวิตลงไปด้วยหรือ นี่คือความซับซ้อนของกฎแห่งกรรม ที่เรียกว่า กรรมร่วม ในทางพุทธปรัชญา การที่เรามาเกิดในถิ่นที่เดียวกัน ในยุคสมัยเดียวกัน และต้องเผชิญชะตากรรมเดียวกัน ย่อมมีเหตุปัจจัยที่เกี่ยวเนื่องกันมาแต่อดีต เหมือนคนลงเรือลำเดียวกัน หากเรือล่ม ทุกคนก็ต้องเปียกปอน แต่ความทุกข์ทรมานทางใจของแต่ละคนจะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับกรรมเฉพาะของบุคคลนั้น แม่บัวเขียวคือตัวอย่างของกรรมตัดรอนฝ่ายกุศล ที่ช่วยดึงนางออกจากวงจรแห่งหายนะนั้น ปริศนาธรรมข้อนี้ชวนให้เราขบคิดว่า เราไม่สามารถเลือกเหตุการณ์ภายนอกที่มากระทบได้เสมอไป ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม โรคระบาด หรือเศรษฐกิจพังทลาย แต่เราเลือกที่จะสร้างกรรมใหม่ในปัจจุบันได้ ด้วยการเตรียมใจและสร้างกุศลไว้เป็นเสบียง เพื่อที่ว่าเมื่อถึงเวลาวิกฤต จิตใจเราจะไม่จมดิ่งลงไปพร้อมกับสถานการณ์นั้น
เรื่องน้ำท่วมเมืองโยนกนาคพันธุ์เป็นเพียงภาพจำลองภายนอก แต่ในทางธรรมะ พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบชีวิตมนุษย์ว่ากำลังแหวกว่ายอยู่ในห้วงน้ำที่น่ากลัวยิ่งกว่า นั่นคือ โอฆะสงสาร หรือห้วงน้ำแห่งกิเลสที่ท่วมทับใจสัตว์โลก โอฆะมีอยู่ 4 ประการครับ อย่างแรกคือ กามโอฆะ ห้วงน้ำคือกาม ความอยากได้อยากมีอยากเป็น เหมือนชาวเมืองที่อยากกินเนื้อปลาไหลจนหน้ามืดตามัว อย่างที่สองคือภวะโอฆะ ห้วงน้ำคือภพ ความยึดติดในสถานะ ยึดติดว่านี่คือบ้านของฉัน เมืองของฉัน จนลืมเตรียมตัวรับมือความตาย น้ำท่วมเมืองทำลายได้แค่ร่างกายและทรัพย์สิน แต่โอฆะทั้งสองนี้ท่วมทับจิตใจเราให้เวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จบ มันคือกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่พัดพาเราให้จมลงสู่ความทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณผู้ฟังครับ ตอนนี้เรากำลังถูกน้ำท่วมใจอยู่หรือไม่ แล้วเราจะหนีออกจากห้วงน้ำนี้ได้อย่างไร ติดตามต่อไปครับ
เมื่อต่อกันที่ห้วงน้ำที่ 3 และ 4 ที่อันตรายที่สุดครับ อย่างที่ 3 คือ ทิฏฐิโอคะ ห้วงน้ำคือความเห็นผิด เหมือนชาวเมืองที่เห็นผิดว่าเป็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เป็นอาหาร เห็นความวิบัติเป็นเรื่องสนุกสนาน ความเห็นผิดนี้เองที่เป็นตัวปิดกั้นปัญญา ไม่ให้เรามองเห็นความจริง และสุดท้ายร้ายกาจที่สุดคือ อวิชชาโอคะ ห้วงน้ำคือความไม่รู้ ไม่รู้แจ้งในอริยสัจสี่ ไม่รู้ว่าทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ความไม่รู้นี้คือต้นตอของโศกนาฏกรรมทั้งหมด ถ้าชาวเมืองโยนกนาคพันธุ์มีปัญญา รู้ว่าการเบียดเบียนนำมาซึ่งทุกข์ พวกเขาคงไม่ทำเช่นนั้น น้ำทั้งสี่สายนี้ กาม ภพ ทิฏฐิ และอวิชชา คือมหาอุทกภัยที่แท้จริง ที่ขังเราไว้ในวัฏสงสาร การที่เมืองจมลงไปอาจเป็นเพียงสัญลักษณ์ที่เตือนให้เราเห็นว่า หากเราปล่อยให้กิเลสเหล่านี้ท่วมใจ สุดท้ายชีวิตเราก็จะพังทลายลงไม่ต่างจากเมืองโบราณแห่งนั้น คำถามคือ เราจะสร้างเรือหรือแพชนิดใด เพื่อข้ามห้วงน้ำนี้ไปได้
เมื่อเราติดเกาะอยู่กลางน้ำหรือกำลังลอยคออยู่ในมหาสมุทรแห่งความทุกข์ สิ่งเดียวที่เราต้องการคือพาหนะที่จะพาเราเข้าฝั่ง พระพุทธเจ้าทรงเปรียบหลักธรรมคำสอนของพระองค์ ว่าเป็นเหมือนแพที่ใช้ข้ามฝั่ง ในเหตุการณ์วิกฤต สติคือไม้ท่อนแรกที่ต้องคว้าไว้ ปัญญาคือหางเสือที่จะคอยบังคับทิศทาง และความเพียรคือไม้พายที่จะขับเคลื่อนเราไปข้างหน้า หากชาวโยนกนาคพันธุ์มีสติ ยังคิดสักนิดก่อนจะลงมือทำกรรมหนัก ประวัติศาสตร์อาจเปลี่ยนไปสำหรับพวกเราในยุคปัจจุบัน แพแห่งธรรมนี้ก็ยังจำเป็นเสมอครับ เมื่อเจอปัญหาชีวิตรุนเร้าเหมือนน้ำหนุนสูง ให้ใช้สติกั้นเขื่อน อย่าปล่อยให้อารมณ์ท่วมท้น ใช้ปัญญาระบายน้ำออกด้วยการมองเห็นต้นเหตุของปัญหาตามความเป็นจริง ไม่ใช่ตามความอยากของเรา การสร้างแพต้องทำตั้งแต่ตอนที่น้ำยังไม่ท่วม อย่ารอให้ภัยมาถึงตัวแล้วค่อยมาหาไม้สร้างแพ เพราะมันอาจจะสายเกินไป เหมือนชาวเมืองโยนกครับ
เดินทางมาถึงบทสรุปของซีรีส์มหาอุทกภัยล้างแผ่นดินกันแล้วนะครับ จากตำนานเมืองล่มสลาย สู่ปริศนาธรรมเรื่องโอฆะสงสาร เรื่องราวทั้งหมดนี้ สอนให้เรารู้ว่า ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่จีรังยั่งยืน แม้แต่อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็ยังพ่ายแพ้ต่อกฎแห่งธรรมชาติ และกฎแห่งกรรม แต่มีอยู่ดินแดนหนึ่งที่น้ำท่วมไม่ถึง ไฟไหม้ไม่ถึง และลมพายุพัดทำลายไม่ได้ นั่นคือดินแดนแห่ง นิพพาน หรือสภาวะจิตที่หลุดพ้นแล้วจากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง การที่เราฟังเรื่องราวในอดีต ไม่ใช่เพื่อให้เราหวาดกลัว หรือจมอยู่กับความเศร้า แต่เพื่อให้เราตื่นขึ้นมาเตรียมความพร้อม จงใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท เหมือนแม่บัวเขียว ที่รอดพ้นภัยพิบัติ เพราะมีเกราะแห่งความดีคุ้มครอง วันนี้ลองถามตัวเองดูนะครับว่า เรากำลังสร้างเขื่อนกั้นน้ำและความทุกข์ ด้วยศีลและธรรม หรือเรากำลังขุดเจาะรูรั่วให้เรือชีวิต ด้วยความโลภและความหลง
ขอให้ตำนานเมืองโยนกนาคพันธุ์เป็นเครื่องเตือนใจให้คุณผู้ฟัง เร่งสร้างที่พึ่งทางใจตั้งแต่วันนี้ สำหรับวันนี้ปริศนาธรรมขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านพบกับฝั่งที่สงบเย็น สวัสดีครับ